ที่เดิมนะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับกูนโอเค วันนี้ตอนเช้านะครับก็
เพราะเมื่อวานเราวาดตรงนั้น เราก็เลยจะเอามาต่ออีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยว
เพราะจะสวย
กด <laughs> โอเค วันนี้นะครับเราจะพามาแข่งวาดกันว่าวาดสวยแค่ไหนก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งนะครับกดติดตามด้วย
มา
โอเค
เราหาที่ร่มดีกว่า
บอกว่าหาที่ร่ม เดี๋ยวเราจะหาที่ร่มยังไงผม นี่ครับ วิโอเควาดอันไหนก็ได้ใช่ไหม โอเค
วาดแบบไหนก็ได้
เจ๊บโอเค ทำยังไงดีวะ x 2ครับที แต่ว่าหินขาดครับ หินขาดมาสองก้อนเลยคุณ หินขาดมาสองก้อนเลย
อ้าวต้องทำแรงไง
เอาอะไร
ดูดิ 4x2 อ่ะ
D X 2มี T แล้วก็ E สองตัวแล้วก็ X 2ด้วย ลองเขียนดิลองเขียนดิ มีตัว T แล้วก็อะไรอีกนะตัว T มี E สองตัวแล้วก็ X 2ด้วย มาเลย
ฮะ อะไรนะ
เขียน T เอาใหม่ไม่เข้าใจบ่
โอเค หินที่มันตากอยู่ ไม่เอา
ไม่เอาแบบว่า อะไรวะ <coughs> โอ้ย ขณะที่ผมเนี่ยกำลังรอคอยมาเลย นี่ครับว่าไปถึงหมดอันนี้ครับ ออโต้
คุณวาดตัวเองดีกว่าเพราะว่า มัน จะได้อะไรได้แหละเพราะว่ามันถึงจะวาดงาน
เฮ้ยมึงใจเย็นดิ
ไหนอ่ะ ของกูอยู่ไหน กูหายไปแล้วมั้ง
มึงหายไปไหน
กูหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย
เอ้า หายไปไหนแล้ววะ ไม่เจออ่ะ ไง
โอ้ย นี่
งั้น
ไม่ใช่
อันนี้ลองใช้
EX 2กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพราะว่า เฮ้ยทุกคน หมามันมา หามึง
ไม่ต้องกลัวเลยเริ่มมา
นี่ดูไอ้กดวาดไปถึงไหนวะ วาดมึงก็ไอ้กูวาดไปถึงไหนเนี่ย
แง่ ช่องยูทูบเบอร์
โอ้โห กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไอ้กุลบอก โอ้สนุกดีเนาะสนุกดีมากเลย ผมก็วาดไปวาดมาเนี่ยโอ้โหดู เจเต็มเต็ม
เราวาดแตกต่างกัน มากมายนะ
เออวาดเท่าไหร่นะ
เราวาดอะไร
เอาไง
ดาบก็ไปแล้ว
ไอ้กูก็วาดแบบว่า เนี่ยผู้ชมเราจะวาดให้แบบว่ามันก็แบบ เหมือนเราวาดเหมือนตอนเด็กๆที่ผมวาด แล้วมันสีขาวจะออกอย่างนี้เลยนะ
เนี่ย อย่างนี้แหละ มันถึงจะง่ายดีแล้วเราจะหาอะไรดีมาทำ
ไม่รู้ดิ
เราจะหาอะไรมาเล่นเล่นกัน
เอ๊ะอะไรวะ
เจอ นี่ไง เจอแล้วหินที่วาดยากมาก
หินอันนี้แหละมันจะวาดง่าย
ไหนลองดู เฮ้ยออก
ดูมันดิโอ้มันจะเขียนออกไหมน่ะ เฮ้ย มีอะไรที่มันวาดคาดสร้างสรรค์มามึง
มันแปลกนะ
อะไรอ่ะทุกคนฮะ <laughs> ขี่รถไปแล้ว
ขี่รถไปแล้วเหรอ
รู้สึก
อ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่ช่วงในอะไรวะ
แค่เนี้ย
เออ
เราก็จะวาดอะไรดี
จะเกิดขึ้น ใครก็ต้องรู้ละวาดยังไงก็วาด มันยังไงของมึงเนี่ย
วาดไม่รู้หรอ
หาวาดยังไงวะ
โอ้เจ็บนิ้ว ไม่มีอะไรวาด
ดูดิวาดไปถึงไหนวะเนี่ย
เราก็จะ เอาอะไรดี เอาอะไรวะ
ใครจำได้ไหมแมงสาบตายอยู่ตรงเนี้ย ใครจำได้คน เนี่ยใครจำได้
กูจำได้
แต่มันหายไปแล้วคุณ
แต่พี่อันไปเหยียบ
อ๋อเตะมันให้ไปไกลๆบ่ ควายเอ้ย เพื่อเดี๋ยว โอ้โหรอเล็ก โอ้โห ปีไปกระจายอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้วาดต่ออีกแล้วคุณทำไมคุณวาด
อยากวาดนะ
อยากวาดใช่ไหมเนี่ย โอ้ เป็นนะไม่ต้อง <laughs> ใครจะชอบวาดอย่างนี้นะครับ ดูดิโอ้โหวาดไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรทำเลยทุกคนหาเบื่ออะไรทั้งนั้นอ่ะ ไม่ใช่เสียงดังอ่ะ
เอาไปไหนแล้ว เอ้ยรอกูด้วยดิเวน อ้ำ ไม่เฮ็ดหยัง ไม่ อยู่ ไม่อยู่ ไม่เห็นเว้ย โอ้โห เหนื่อย ไปข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวก็รู้ตัว ถ้าไม่อยู่ได้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ